ปั่นละอ่ะ
สามสี่
ปั่นนะ ไอ้ยะเอ้ย แหมสักนิดนึงไอ้ที่ไอ้ที่ โอ้โห ต้องมาครับบางนารา
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่โชว์
เอาเอาเอาดิอัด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 โอ้โห
บอกว่าไม่ไม่ไม่นะ
เอามาแล้วมาแล้วสวัสดีครับบังไอ้ยะ
ไม่ไม่ไม่นี่คือไม่หยุด
บอกแล้วไอ้นี่มันเห็นกล้องไม่ได้ ควบคุมการผลิตอยู่ข้างข้างหลังนะครับบังยืนนั่งยิ้มอยู่อ่ะบังโชว์ ไอ้ คู่นี้ขาดกันไม่ได้ครับ เอาละโชว์โชว์ อาโม ปันนี้เดี๋ยวติด นี่ครับวันนี้เราพามา โรตีบางนาทำไมผมต้องพามากินร้านนี้อ๋อบางรูปหล่อครับ บางยังโสดครับบางยังโสด โสดโสดอยู่ใช่ไหมบางโสดอยู่ ไอ้ยะ
โสดแต่ไม่สด
เออเดี๋ยวดูว่าทำนะครับอร่อยมากร้านนี้ มาแล้วมากินครับเหลืองละ เหลืองนะครับเดี๋ยวก็นี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาจะโชว์ หน้าตาวันนี้ยังไม่ตื่นนะครับวันนี้ยังไม่ตื่น ไม่ตื่น แมนยูชนะด้วยเมื่อคืน อ่าอีกรอบอาละโอ้โห วันนี้ อัดละอ่ะ ไอ้ ดูลีลาเขา ไม่ใช่ตบอย่างนั้นแล้ว นี่ฉายาโรตีตบนะครับถ้าตบอย่างนั้นเราก็มีเรื่องกันหน่อยนะ อ่ารอแป๊บนะครับเขาดูอยู่ว่ามันสุกยังอ่าเขาเริ่มเรียงแล้ว นี่ถ้าพิธีกรสาวๆยืนใกล้ๆนะโอ้โหก็ตบโชว์เลยอ่ะ เออวันนี้เราผู้ชายไม่เท่าไหร่อ่าอ่าเออ นี่แหละครับที่มาของบางโรตีตบครับ นั่นแหละครับนี่แหละครับ
รสชาติออกเค็มๆหน่อย
เอ้ย ไอ้ยะเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านหลัง อาหารหน้ามันนิดนึงขอดูนิดนึงนี่ครับ ดูคนยกนี่ก็สวยนะครับวันนี้ นี่แกงไก่ขอบคุณครับ